น้องแบ๊วทีเด็ดเจ็ดสีคือหมาหอนสวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักน้องแบ๊วนะคะ อัปเดตโปรแกรมมวยไทย7สี ล่าสุดเลยนะคะ วันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เวลาเดิมทุกวันอาทิตย์ เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปถึง 16:30 น.เป็นต้นไปนะ คู่ที่ 1 มวยรอบปูนเสือสายบี 116 ปอนด์พรเพชรสอราชภูมิเจอกับเพชรอนันต์สวนน้ำทานคีรี และคู่ 2 ก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือสายบีขุนเดชพอพิมพ์ออนเจอกับยอดชนะศึกลูกกันทระเสริมเข้ามาแทนเจ้า การลบนะคะ และคู่ 3 รองคู่เอกจอมโหด JP Power เจอกับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มพิกัดชก 122 ปอนด์และคู่เอกยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์ออนเจอกับเพชร3เพชรมวยไทยยิมพิกัดชก 112 ปอนด์ก็สำหรับโปรแกรมมวยไทยน่าจะอัปเดตล่าสุดแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ รักหนูเอ็นดูหนูฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เปิดการมองเห็นให้ช่องด้วยนะคะ และเพื่อไม่พลาดข้อมูลมวยดีๆกด Subscribe เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนรอไว้เลยค่ะ คู่หนึ่งนะคะมวยเสือ สายบี116 ปอนด์นะพรเพชรสอราชภูมิเจอกับเพชรอนันต์สวนน้ำทานคีรีนะคู่นี้เลทเปิดไปที่มุมแดงเป็นต่อถึง 3-2 ค่ะ เพชรอนันต์เป็นรอง ก่อนจะพูดถึงมุมมองมวยสายบีคู่หนึ่งนะขออนุญาตรีวิวให้คู่หนึ่งสาย A อาทิตย์ที่แล้วก่อนนะคะ สำหรับมวยคู่นี้หนูก็เจาะมาถูกทางนะว่าจะน็อกกันน็อกจริงๆนะหนูก็เห็นมวยเก่งต่างกันนะแล้วก็มองลูกหัวใจของเจ้าเพชรสิงขอนเขาดีใช่ไหมล่ะและฟอร์มเก่งของเจ้า เงาอีทีอ่ะเขามีฟอร์มแบบแพ้ชนะน็อกเยอะก็เลยอ่านไปทางนี้ก็อ่านถูกต้องเลย ต้องเป็นกำลังใจให้น้องเงาอีทีนะพอดีหนูเคยสืบให้แคมารูนหนูเลยรู้จักน้องดีไงก็เลยง่ายนะอาทิตย์นี้ไม่ง่ายนะมุมแดงก็เจ้าพรเพชรนะเป็นมวยซ้ายบูนะ ก็ตัวแทน สายบีนะคะบ้านเกิดอยู่อำเภอโคกสำโรงลพบุรีนะซ้อมที่สอราชภูมิเป็นมวยซ้ายอายุ 15 ปีสูง 166 วันนี้เจอกับเพชรอนันต์สวนน้ำทานคีรีเป็นมวยมาจากทางตรังนะคะอายุ 18 ปีสูง 174 สูงกว่ากันเยอะนะคะเป็นมวยมาจากอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังก็เป็นมวยถนัดขวานะหนูก็ยังไม่ไปเจาะเท่าไหร่เดี๋ยวจะไปเจาะแล้วก็มาพูดเพิ่มให้ฟังนะวันนี้ ก็พูดคร่าวๆไปก่อนค่ะ ก็สำหรับมุมแดงนะ ก็3ฟอร์มล่าสุดชนะรวดไม่มีแพ้เลยนะชนะเจ้าเพชรสิงห์ขอนสอสมานการเม้นถึง2ไฟนะเพชรสิงห์ขอนก็เป็นมวยครบเครื่องมวยเข่านะแล้วก็มาชนะเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สนะคะเป็นมวย ฝีมือมวยเข่าเหมือนกันนะก็ก่อนที่เขาจะมาแพ้เจ้าพรเพชรนะเจมส์ศักดิ์เขาก็เหมือนกับเก่งขึ้นชั้นมาชนะเจ้าอะไรนะที่ชกมวยเสือปีที่แล้วที่หนูเคยใส่มงกุฎให้เขาเป็นมวยเทวดานะเจ้าเจมส์ศักดิ์นะก็พิกัดชกเขาก็ปกติ114เขาก็ชนะเพชรสิงห์ขอ112เขาก็ชนะเพชรสิงห์ขอและ119ปอนด์ก็มาชนะเจมส์ศักดิ์นะคะก็เคยแพ้แค่สตอเพชรนะมีเสมอไฟหนึ่งแล้วก็แพ้วันนั้นนะชก109ปอนด์นะเจ้าสตอเพชรก็เป็นมวยเดินอย่างที่เราเห็นนะทรงไม่ค่อยมีแต่หมัดหนักแรงหัวใจเก๋าบูสู้ทนนะมวย มวยบู๊กับบู๊เจอกันอะความครบเครื่องมันเหมือนกันใครหลุดใครหลวมมันมีโอกาสหล่นโอกาสร่วงโอกาสนอนจริงไหมล่ะวันนั้นเจ้าพรเพชรน่าจะแพ้ความเก่านิดๆนะหล่นร่วงได้นะหนูมองว่าไม่เสียของนะแล้ววันนี้เจอกับมวยขวานะเจอกับมวยขวาแล้วก็เจ้าพรเพชรเคยแพ้นิวเคลียร์มาก็นิวเคลียร์นี่ก็แพ้แข้งนะในเกมนะคะอย่างที่หนูบอกนะแล้วไฟล่าสุดนะ ก็ชนะเจมส์ศักดิ์นะ119 ปอนด์นะแล้ววันนี้พรเพชรเสียเปรียบเรื่องรูปร่างช่วงชกเตี้ยกว่าจริงไหมแล้วมาดูไฟนี้นะเจมส์ศักดิ์สูงกว่าเขานะความเตี้ยสั้นความสูงยาวน่าจะไม่เป็นผลนะแล้วเจมส์ศักดิ์เขาเป็นมวยซ้ายหนูก็มองไปในทิศทางหลงตัวเองนะเขาชนะมวยซ้ายอย่างเจมส์ศักดิ์ได้นั่นแปลว่าเขาถนัด ที่จะชนะมวยที่ถนัดซ้ายหรือขวาก็ได้นะอันนี้หนูมุมมองหลงตัวเองนะเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ตามนะวันนั้นเขาชนะเจ้าเจมส์ศักดิ์119 ปอนด์ที่มวยเหมือนกำลังฟอร์มสดขึ้นมาขึ้นชั้นมาสะดุดแพ้เจ้าพรเพชรนะวันนั้น119 ปอนด์นะเจ้าเจมส์ศักดิ์ก็เป็นมวยซ้ายฝีมือจัดจ้านนอกได้ในดีหมัดหนักต่อยแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงฉลาดเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วก็อย่างที่หนูบอกนะซ้ายกับซ้ายเจอกันแสดงว่า เขาถนัดที่จะชนะมวยซ้ายกับมวยขวาในเกมนะถ้าเกิด เจ้าคู่ต่อสู้นะมวยขวานะเขาไม่ออกแข้งสวยเหมือนเจ้านิวเคลียร์นะวันนั้นแพ้นิวเคลียร์เพราะอะไรเพราะแพ้แข้งนะถ้ามวยหมัดหนูมองว่า พรเพชรหรือเพชรพรนี่เขาไม่แพ้นะถ้าเรื่องหมัดนะคะแต่แข้งวันนั้นเขาไม่ยอมบังเตะเข้าลำตัวก็มียุบมีชาและแพ้น็อกไปนะคะในเกมนะประมาทไม่ได้นะมวยขวาอย่างสวนน้ำทานคีรีหนูก็มองว่า หลังๆไม่ใช่หลังๆนี่ตั้งแต่รุ่นเจ้าอะไรนะ พี่ของชายของนิติกรอ่ะ เขาดังทุกคนนะติด1 ใน 4เกือบทุกปีเลยนะคะมันต้องมีสักปีนะถ้าเขาส่งมวยมาชิงมวยเสือแบบเก่งทุกปีติดอันดับต้นๆทุกปีนะมันก็ต้องมีนะมวยคู่นี้เลทเปิดไปที่พรเพชรเป็นต่อ 3-2 นะโอกาสนะหนูมองว่ามวย4คู่นะโอกาสที่น่ากลัวสุดมวยคู่นี้นะจะพลิกกันนะคะแต่หนูก็ยังมั่นใจในมวยหมัดถ้าในเกมนะเจ้ามวยขวานะเจ้าเพชรอนันต์ไม่ออกแข้งรัวๆใส่นะโอกาสชนะน้อยนะแต่ถ้าออกแข้งแล้วเจ้าพรเพชรโดนแข้งเข้าลำตัวไม่บังไม่ติด ลำตัวตลอดนะเราก็ค่อยขยับขยายอย่างที่หนูบอกนะคู่นี้นะโอกาสพลิกมีนะคะก็ชอบไปที่เจ้า พรเพชรเพชรพรสราชภูมินะถ้าหมัดกับหมัดหนูมองว่าคู่นี้ไม่รู้ใครนอนนะโอกาสจะน็อกสูงนะไม่รู้ใครน็อกกันนะคะก็คนหนึ่งนะคะ เก่งหมัดอีกคนหนึ่งเป็นมวยขวาไม่รู้ว่าเก่งการออกแข้งหรือเปล่านะได้เปรียบเรื่องรูปร่างที่ยกสูงยาวถ้าสาดแข้งสูงยาวเข้าลำตัวเข้าต้นคอโอกาส หล่นร่วงก็มีสูงนะเพราะเตี้ยสั้นกว่ากันเยอะคู่นี้นะชอบไปที่มุมแดงค่ะใครนอนไม่รู้จ้ะเหมือนมวยจะน็อกกันเลยฟันธง คู่2มวยรอบบนเสือสายบี116 ปอนด์ขุนเดชพอพิมพ์ออนเจอกับยอดชนะศึกลูกกันทละ มุมแดงนะขุนเดชเลทเปิดราคาเสมอขุนเดช ก็มุมน้ำเงินเป็นมวยแทนตัวสำรองแทนเข้ามา ก็เหมือนเดิมค่ะก่อนจะฟังมวยคู่นี้นะขออนุญาตรีวิวมวยสาย A คู่ที่2อาทิตย์ที่แล้วก่อนค่ะ ก็ความเป็นมวยของ มุมน้ำเงินเจ้าหัสดี ดีกว่าเยอะนะเลยต่อแพงนะคะแต่หนูก็ หาลูกกินกันมาให้ ฟังจนได้นะคะ สำหรับมวยคู่นี้หนูก็อ่านไปในทิศทางที่ว่าเขามีแข้งออกได้สวยงามออกเก่งเหมือนมีความคล้ายๆเจ้าเวนอมมีลูกจิกอะออกแค่ active แบบทำลายจังหวะคู่ต่อสู้กินกันลูกนี้จริงเห็นไหม มียุบมีช้าแล้วมวยตัวใหญ่กว่ากันสำหรับคู่2สายบีนะก็ ยอดชนะศึกลูกกันทระเข้ามาแทน การลบนะคะก็มีปัญหานะซ้อมแล้วเจ็บข้อเท้าพลิกนะคะคุณเดชนะใส่สีเสื้อพอพิมพ์ออนนะคะชื่อเล่นชื่อน้องเบสอายุ15ปีสูง175เซนบ้านเกิดอยู่ฉะเชิงเทรานะซ้อมที่ค่ายพอพิมพ์ออนหรือสอวิเศษกิจนะเป็นมวยขวาถนัดเตะนะเตะขวาหนักแรงเตะขวาก็น่าจะเป็นมวยแข้งสวยนะอันนี้พูดคร่าวๆนะคะ ก็เป็นตัวแทนจาก8ริ้ว มวย ไทยพันแท้ครั้งที่25สายบีเจ้าขุนเดชนะวันนี้นะคะเจอกับยอดชนะศึกนะก็คุณหน้าคุณตาดีถ้าชกเวทีเจ็ดสีหนูจะรู้จักดีวันนี้อยู่มุมน้ำเงินเป็นมวยแทนนะความพร้อมน่าจะห่างเวทีไปนานนะคะก็สูง173เตี้ยกว่ามุมแดง2เซนนะอายุ16ปีรุ่นราวคราวเดียวกันชื่อน้องโจ้นะพ่อก็เป็นยอดมวยเก่านะสายเลือดนักสู้นะชื่อมวยก็ยอดชนะศึกลูกกันทะเป็นมวยอาชีพนะคะก็เห็น บนเวทีเจ็ดสีศึก PPTV ศึกท่อน้ำไทยประจำนะเป็นมวยมาจากสารคามบ้านโคกพระอำเภอกันทรวิชัยนะคะก็ซ้อมที่ลูกกันทระเป็นมวยฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายขวาหนักแรงแล้วก็เจอมวยกระดูกมาเยอะๆนะปีก่อนนะมาเป็นมวยแทนสู้นอกรอบกับเจ้าแคมารูนสู้ได้ดีนะคะจะให้เขาชนะก็ได้นะวันนั้นแต่เขาชูให้แคมารูนค่ะก็เอาคร่าวๆค่ะทิ้งมาฟัง ก็สำหรับมวยคู่นี้นะหนูก็ไปเจาะมาจนได้นะคุณเดชนะคะ ก็เข้าดูคร่าวๆนะคะเขาทำน้ำหนักได้ดีมากไฟล่าสุดเขาเพิ่มน้ำหนักมาชก127ปอนด์แล้ววันนี้เขาชก114ปอนด์ใช่ไหมคะหนูก็เลยไปย้อนฟอร์มเขาเริ่มจากเล็กขึ้นมานะหนูเลยไปเจอ4ไฟที่เขาชก110ปอนด์ขึ้นมามี110ปอนด์113ปอนด์และ118ปอนด์เขาแพ้รวดนะคะ แต่ฟอร์มที่เขายังไม่ถึง110ปอนด์ขึ้นมาเขาฟอร์มดีนะคะก็110ปอนด์นะเขาก็มาแพ้เจ้าอะไรนะเดี๋ยวหนูอ่านชื่อให้ฟังหนูก็ดูทางมวยนะ110ปอนด์แพ้ใช่ไหมพอขยับขึ้นมาชก113ปอนด์เขาก็แพ้อีกนะคะ และ118ปอนด์ก็ยังแพ้ นั่นแปลว่ามวยขยับขึ้นมา110ขึ้นมาเขายังไม่ได้ชนะเลยนะแต่ต้องชื่นชมก่อนนะเขาทำน้ำหนักไฟล่าสุด127ปอนด์เขาทำได้ดีนะยืดหยุ่นได้ดีนะ ก็113 ปอนด์นะเขาเคยแพ้ไฟพยัคฆ์นะวันนั้นไฟพยัคฆ์เป็นมวยเข่าเปิดเกมล็อกลัดตีเหนียวแน่นตื้อดีปลายแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะส่วนขุนเดชเขาเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องฉลาดหลักเหลี่ยมดีเข่าในเหนียวหนึบหนับอาวุธคล่องแคล่วน้องขุนไกรนะคะวันนั้นชก110 ปอนด์เขาเคยแพ้ไฟพยัคฆ์นะเมื่อเดือน 11 ปี 66 ศึกเจ้ามวยไทย แล้วก็มาชก113 ปอนด์นะเคยแพ้เจ้าซุปเปอร์แบงค์ จอลลี่ยิมนะวันนั้นชก113 ปอนด์นะเขามาขาดนะวันนั้นชั่งได้ 112.8 เขาแพ้มวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเข่าล็อกลัดสตีเหนียวแน่นขวางหน้าแทงแรงดีอย่างเจ้าซุปเปอร์แบงค์นะวันนั้นชก113 ปอนด์ซุปเปอร์แบงค์มาเกิน1 ปอนด์นะส่วนขุนเดชมาขาด 0.2 นั่นแปลว่า113 ปอนด์เขาก็ยังแพ้นะคะไฟนี้นะ แล้วก็มาแพ้อีกไฟ แล้วก็มาชก118 ปอนด์ที่ศึกเจ้ามวยไทยนะวันนั้นก็แพ้เจ้าปราบไพลีนะ ที่ศึกเจ้ามวยไทยนะคะก็เจ้าปราบไพลีวันนั้นชก118 ปอนด์ปราบไพลีช่างขาดนะช่างได้117ส่วนขุนเดชมา 118.8 เกิน 0.8 นะเขาแพ้มวยเข่าเตะขวาต่อยขวาปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงแทงแล้วคาบู๊ดุดันอย่างเจ้าปราบไพลีนะ วันนั้นนะที่ชกกันที่ศึกเจ้ามวยไทยก็มี110 113 118ที่หนูเอามาให้ดูใช่ไหมขยับขึ้นมาจาก110เห็นไหมเขาแพ้รวดและล่าสุด127 ปอนด์นะเขาก็ยังแพ้เพิ่มเวทใหญ่ขึ้นมาต้องชื่นชมนะว่าน้องชกดีนะทำน้ำหนักได้ดีนะคะก็ย้อนฟอร์มให้ฟังแบบนี้
แล้ว เขาต้อง ชก114 ปอนด์วันนี้นั่นดูมองว่าน้ำหนักดูเป็นรองเขายังไม่เคยชนะใช่ไหมส่วนเจ้ายอดชนะศึกนะก็ดูเป็นรองแค่ความพร้อมนะรูปร่างที่ยกสูงยาวกว่ากัน2 เซนเองนะแต่แรกคิดว่ายอดชนะศึกเขาจะสูงกว่านะก็เป็นมวยแทนตัวสำรองนะคะแต่เขาเป็นมวยอาชีพอยู่แล้วหนูก็คุ้นหน้าคุ้นตามากกว่าขุนเดชขุนเดชเขาชกอยู่ศึกเจ้ามวยไทยบ้างอะไรบ้างใช่ไหม ยกตัวอย่างเช่นยอดชนะศึกเขาเป็นมวยมาแทนห่างเวทีไปกว่า 6-7 เดือนนะมันก็ แพ้ได้ชนะได้หนูก็เลยย้อนฟอร์มที่เขาเคยมาเป็นมวย ชกนอกรอบกับเจ้าแคมารูนจำได้ไหมที่น้องเกือบได้ อัดฉีดแต่เขาให้ชูมือให้ใครก็ได้วันนั้นเขาชกได้ดีนะเขาชูให้แคมารูนเข้ารอบเขาเข้ารอบอยู่แล้วเป็นมวยเสือ นอกรอบไงแล้วเขาก็มาชกกับมวยกระดูกการผ่านมวยกว่า100 ครั้งขึ้นไปอย่างเจ้า ชายสี่หรือเจ้าอะไรนะ เจ้าเพชรรุ่งโรจน์อะ ที่ปีที่แล้วมวยเสือเข้ารอบ8 คนแต่ตกรอบนะ เขาหนักแรงไหมกระดูกการผ่านมวย100 ครั้งเขาก็เคยสู้มาถึงเขาแพ้ก็ช่างไม่เสียของเพราะน้องเป็นเด็กอยู่แล้วเขาก็ ตอนเด็กๆเขาก็อัปเดตมาจากพ่อเขาเป็นมวยเสือไอ้มวย ยอดมวยเหมือนน้อง Facebook นะมันก็มีสายเลือดนักสู้ใช่ไหมรูปร่างช่วงชกสูงยาวดีเขาเคยเป็นแชมป์ทางมวยอีสานรุ่นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยมองว่าถ้าสู้กับแคมารูนได้ดีแล้วเจอมวยกระดูกมาเยอะๆนะคะแล้วมาชก114 ปอนด์หนูมองว่าเขาได้เปรียบเรื่องเวทแล้วก็ไม่ต้องกลัวใครนะคะไม่ใช่ว่าจะแพ้ไม่ได้นะแต่หนูมองว่าถ้าใครเชียร์ยอดชนะศึกหรือเล่นยอดชนะศึกไม่ต้องกลัวค่ะมวยมีแพ้ชนะกันได้แต่มองว่า110ขึ้นไปนะเจ้า ขุนเดชพอพิมพ์ออนนะคะยังไม่เคยชนะใคร
มวยมีแพ้ชนะกันได้นะคู่นี้นะหนูเลยชอบไปที่ยอดชนะศึกนะเป็นมวยมาแทนความพร้อมดูเป็นรองนะคะแต่หนูก็มองว่าเวทนี้แล้วเขาชกมวยอาชีพมาแล้วนะคะพ่อเป็นยอดมวยเก่านะเขาก็ต้องสอนเทรนลูกมาดีนะก็เลยชอบไปที่มุมน้ำเงินยอดชนะศึกค่ะมวยแพ้ยากฟันธง
คู่3จอมโหด JP Power เจอกับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มพิกัดชก122 ปอนด์มุมแดงนะเป็นเจ้าจอมโหดนะช่วงนี้ฟอร์มกำลังสดนะเป็นมวยขวาฝีมือคล่องครบเครื่องตีนหน้าซ้ายดีแล้วก็ ตีแทงยัดไส้แรงเหลี่ยมเชิงดีนะคะช่วงนี้ฟอร์มกำลังสด ลูกความมั่นใจมีสูงปี๊ดเลยนะบวกกับซ้อมที่เกียรติเพชรนะก็เหมือนมวยคนจัดแหละสูสีมาโอกาสแพ้ยากวันนี้เจอมวยเคยเก่งอย่างเพชรมงคลช่วงนี้ฟอร์ม drop ลงนะต่างจากช่วงมีชื่อเสียงแรกๆช่วงนั้นเก่งมากนะย้อนฟอร์มแพ้ชนะของจอมโหดนะถ้าเทียบกันดูดีกว่าเยอะนะจอมโหดเป็นมวยแรงดีไม่ค่อยเห็นแผ่วปลายนะเท่าที่ย้อนดูฟอร์มชนะมาส่วนใหญ่แรงดีไม่มีหมดอย่างเช่นชนะเพชรแสนสุขต้นๆถ้าสู้กันแบบมวยฝีมือใช้เหลี่ยมใช้ลูกจุกจิกบวกความครบเครื่องมาสู้สังเกตดูจอมโหดจะตกเป็นรองตลอดนะและมาพลิกชนะลูกแข็งแรงปลายดีตลอด คู่ต่อสู้แรงหมดมียุบมีช้าเวลาบวกกันทีต่อทีจอมโหดมักจะชนะนะยิ่งเจ็บยิ่งดุส่วนใหญ่แลกศอกแลกหมัดคนนอนมักจะเป็นคู่ต่อสู้ วันนี้ถ้าเพชรมงคลมาสู้แบบลดความบู๊บุ่นลงนะใช้ความเป็นมวยฝีมือเข้าสู้เข่าในก็ไม่เป็นรองนะคะถ้าสู้เข่ากันนะหนูสังเกตดูเอาเองนะตอนเพชรมงคลสู้กับเกาะเต่านะแลดูเกาะเต่าแพ้ขาดแล้วไฟล่าสุดถ้าไม่ล้มทับแขน แบบเกิดอุบัติเหตุหนูคิดว่าคงไม่แพ้นะส่วนใหญ่จะแพ้น็อกมวยครบเครื่องที่มีอาวุธเฉพาะแบบเตะหนักๆอย่างเด่นนะหรือแข้งซ้ายโคตรหนักอย่างเจ้าสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะถ้ามองมุมหนูง่ายๆนะจอมโหดน่าจะมีศอกสวนอันตรายแต่ไม่ใช่อาวุธหลักนะถ้ามองมุมหนูนะจอมโหดก็มีดีที่ความดุดันบู๊บุ่นและแข็งแรงสมองมวยถ้าสู้กับมวยเชิงหนูมองว่า มันเป็นทางแพ้เขานะดังนั้นในเกมนะถ้าเพชรมงคลพกเอาความเตะขาเจาะยางมาผสมผสานความเป็นมวยฝีมือมีเข่าในล็อกรัดครบเครื่องไม่แลกไม่บวกใช้ความเก่าเข้าสู้โอกาสแพ้ยาก แต่ถ้าในเกมคิดจะใช้ความบู๊บุ่นบวกทีต่อทีทีต่อทีหนูมองว่าแพ้ มันก็แล้วแต่มุมมองนะหนูก็เจาะไปมุมนี้นะก็จอมโหดผ่านมวยกว่า100ครั้งเป็นมวยสุรินทร์สูง166เซนนะซ้อมที่เกียรติเพชรน้ำหนักไปปล่อย58กิโล ก็เป็นมวยขวาฝีมือคล่องครบเครื่องตีนซ้ายหน้าหนักแรงนะ วงในดีก็ขยันออกอาวุธแข็งแกร่งแข็งแรงนะดูจากสภาพร่างกายสดกว่าเจ้าเพชรมงคลนะก็อย่างที่บอกเพชรมงคลนะถ้าใช้สมองมวยมาสู้แบบว่าเหมือนที่สู้กับเกาะเต่านะมาแบบนิ่งๆนิ่งๆเน้นๆนะโอกาสแพ้ก็ยากเหมือนกันนะคะก็เพชรมงคลนะเป็นนักชกอายุ25ปีนะสูง166เซนเท่ากันเป็นมวยจาก จังหวัดลำพูนนะการผัดมวยกว่า100ครั้งเป็นมวยทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดเดี๋ยวนี้หนูมองว่าเขามีทรงความเป็นมวยฝีมือผสมผสานครบเครื่องด้วยนะ ก็ถ้าเขามาแบบ
เป็นมวยขวาครบเครื่องเหมือนกันนะ ถ้าเขามาแบบยืนจ้องหน้าออกหมัดแย็บแล้วเตะขาไว้ยันไว้ถีบไว้นะไม่ให้คู่ต่อสู้เข้าไม่ให้จอมโหดเข้า เล่นเหลี่ยมเล่นเชิงแบบว่า ซ้ายขวาถีบยันแบบนิ่งๆ ไม่ต้องรัวไม่ต้องบวกหมัดอย่างที่สู้กับ เกาะเต่านิ่งๆ หนูมองว่า เจ้า จอมโหดจะสมองมวยเขาเรียกว่าอะไรนะความเก๋าเหรอ ลูกจุกจิกเขาจะไม่ทันเจ้าเพชรมงคลเพชรมงคลก็เอาตัวเองรอดพยุงตัวเองเพราะว่าความพร้อมเขาดูเป็นรองไง ก็ห่างเวทีไปนานนะการผ่านมวยเท่ากันจริงกว่า100 ครั้งนะแต่ เขาเรียกว่า จุดเริ่มต้นของเจ้าเพชรมงคลเขามาจากมวยรอบปูนเสือช่วงนั้นเขาดังมากเขาชกเขาไม่เคยแพ้ใครเขามาแพ้รอบ วันที่ชิงที่1นะมันก็ต้องมีความเก๋าติดตัวมาเหลี่ยมสมองมวยนะแล้วเขารู้ว่าสภาพร่างกายเขาไม่ดีกระดูกมวยดูแบบว่า ใช้แรงมาเยอะ หนูคิดว่าเขาจะมาแบบวันที่สู้เกาะเต่านะวันนั้นถ้าไม่เกิดประสบอุบัติเหตุแขนเดาะแขนหักวันนั้นนะหนูมองว่าไม่แพ้นะจะชนะเกาะเต่าถึง2 ครั้งด้วยแลดูเกาะเต่าแบบว่าต่อยหมัดสับศอกไม่โดนเลยเขาหลบเขาพิ้วนะก็ไม่เตะขาสกัดถีบยันไว้เตะขาสกัดถีบยันไว้ถ้ามารูปแบบนี้ใส่ไปค่ะเพชรมงคล หนูก็มั่นใจว่ามวยสภาพร่างกายความพร้อมดูเป็นรองเขาคงไม่มาแบบบู๊บุญบู๊บุญใส่กันหรอกแรงหมดก่อนแน่นอนน่าจะมาแบบวันที่สู้กับเกาะเต่ามาแบบนิ่งๆเน้นๆ เขาเคยเป็นมวยเก่งมาก่อนนะถ้าเขาใช้สมองมวยมาสู้หนูมองว่าเป็นมวยแพ้ยากค่ะคู่นี้ชอบไปที่เพชรมงคลจะเป็นฝ่ายชนะฟันธง คู่สี่คู่เอกของรายการนะยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์ออนเจอกับเพชรสามเพชรมวยไทยยิมพิกัดชก112 ปอนด์ มาย้อนประวัติสักนิดนะยอดเหล็กแหลม พอพิมพ์ออนนะคะก็เป็นนักชกมวยเสือแชมป์ปูนเสือปีที่แล้วนะเป็นมวยเข่าครบเครื่องหมัดหนักศอกแรงนะหนูก็มองว่าครบเครื่องเลยน้ำหนักปล่อย56 กิโลการผ่านมวยกว่า50 ครั้งเป็นมวย101สูง173 เซนอายุ19 ปีห่างเวทีกว่า2 เดือน 10 วันเรื่องบู๊เรื่องบุญหนูมองว่า ไม่ห่างกันนะส่วนความแข็งแรงความอึดความ ทนทานความกระหายชัยความไม่ย่อท้อนี่อยู่ที่เพชรสามนะมวยคู่นี้หมัดกับหมัดกินกันนะ หนูมองว่าไม่น็อกกันหรอก ทีนี้มาย้อนฟอร์มเพชรสามเพชรมวยไทยยิมนะอยู่มุมน้ำเงินนะไปชกวันนะก็โด่งดังกว่าชก5 ยกนะอายุ17 ปีห่างเวทีกว่า1 เดือน29 วันสูง172 เซนเตี้ยกว่า เจ้ามุมแดง1 เซนเองนะคะก็เหมือนว่ารุ่นราวคราวเดียวกันรูปร่างช่วงชกพอๆกันการผ่านมวยน้อยกว่านิดหน่อย40 ครั้งเป็นมวยครบเครื่อง แต่หนูมองว่าจุดอ่อนนะมวยฝรั่งส่วนใหญ่จะแพ้เข่าคนไทยนะถ้าโดนวงในบ่อยๆนะและกำลังถึงนะมองว่ากินเจ้าเพชรสามไม่ยากถ้ากำลังถึงนะก็ซ้อมที่เพชรมวยไทยยิมหัวหินน้ำหนักไปปล่อย52เล็กกว่าเจ้า ยอดเหล็กแหลมนะยอดเหล็กแหลม53แรงประทะหนักกว่านะคะ ก็เป็นมวยเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงขวางหน้าแทงยัดไส้แรงบู๊ดุดันขยันออกอาวุธ ปลายแข็งแรงนะวันนี้หมัดกับหมัดดุกับดุบุญกับบุญเจอกันนะถ้าความแข็งแรงของเจ้ายอดเหล็กแหลมไปถึง5ยกนะหนูมองว่าคู่นี้ไม่น็อกกันนะน่าจะกินกันที่วงในมวยฝรั่งส่วนใหญ่นะแพ้เข่านะก็ไป เฉิดฉายอยู่บนเวทีวันนะเจ้าเพชรสามไปโด่งดังเพราะว่าความเป็นมวยหมัดไง หนูมองว่าเจ้ายอดเหล็กแหลมดูหลากหลายกว่าโดยเฉพาะเข่าในเหนียวหนบ โยนเข่ายาวโยนเข่ายาวเข้าไปนะสู้กันที่วงในหนูมองว่าไม่แพ้นะ มันก็อยู่ที่กำลังของเจ้ายอดเหล็กแหลมจะถึง5ยกไหมส่วนเรื่องกำลังของเจ้าเพชรสามไม่ต้องถามนะแข็งแรงที่สุดในโลกถึง5ยก6ยกแน่นอนค่ะ ก็ที่หนูอ่านกินว่าจะกินกันที่วงในก็มวย3ยกมวย5ยกนะอย่าลืมนะหนูก็ย้อนฟอร์มนึกถึงเพชรสามสู้กับเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยสู้กัน5ยกสู้กันได้ดีมากๆนะ เบียดเบียดด้วยนะเพชรนพเดชถ้าวันนั้นยก5ไม่ล้มนะโอกาสได้ชูมือก็สูงนะเบียดเบียดกันแต่ไปชก3ยกนะก็แพ้น็อกยก1ตั้งแต่ แรกๆเลยนะมวยฝรั่งส่วนใหญ่เขาอัปคับเขานะเป็นที่หนึ่งเขาจะโด่งดังด้านหมัดหนัก หมัดแรงนะหมัดอัปคับนะเหมาะกับมวย3ยกวันนี้มาชก5ยกแล้วมาชกกับมวยเข่าอย่างยอดเหล็กแหลมมีความครบเครื่องเหมือนกันหนูก็เลย อ่านกินไปที่วงในนะถ้าต้นๆไม่มีใครหล่นใครร่วง
นะใครน็อกใครไม่รู้นะส่วนตัวถ้ามวยโหดกับโหดมาเจอกันนะหนูมองว่าไม่น็อกกันหรอก หนูมองว่ามวยคู่นี้จะกินกันที่วงในนะเขาในเหนียวหนึบหนับนะถ้าหมัดกับหมัดใส่กันนะวินาทีนับวินาทีน็อกใครหลุดใครหลวมอันนั้นนอนเราตัดไปนะมันหล่นได้แต่ถ้าคู่นี้ไม่หล่นไม่นับไม่น็อก ระยะยืดระยะยาวหนูมองว่ากินกันที่วงใน แล้วความอึดความทนความแข็งแรงมองไปที่เพชรสามแต่วงในเข่าแหลมแทงเจ็บแทงจุกนี่อยู่ที่เจ้ายอดเหล็กแหลมนะมีหมัดหนักศอกแรงดูหลากหลายกว่า คู่นี้ชอบไปที่ยอดเหล็กแหลม
เป็นถึงแชมป์ปูนเสือนะเขาคงไม่ทำให้เราผิดหวัง
มวยชอบ ทีเด็ดเจ็ดสีขึ้นหมาหอนวันนี้คู่ที่หนึ่งหนูก็ชอบไปที่พรเพชรนะรูปร่างช่วงชกเตี้ยกว่าก็ มองแบบหลงตัวเองนะหนูก็มองว่าไฟล่าสุดเขาเจอกับเจมส์ ศักดิ์นะ119 ปอนด์เขาก็ยังเอาชนะเจมส์ศักดิ์มาได้เรื่องความสูงตัดไปค่ะมองว่าคู่นี้นะคะถ้าหมัดกับหมัดนี่พรเพชรเก่งนะคะแต่ถ้าสังเกตดีๆคู่ต่อสู้มวยขวาถ้ามาแบบแข้งเข้าลำตัวบ่อยๆก็ค่อยว่ากันไปนะก็ตามที่หนูพูดไว้คู่นี้ชอบไปที่พรเพชรค่ะ อาจจะมีโอกาสได้นับได้น็อกทั้งคู่นะไม่รู้ใครหล่นใครร่วงนะแต่มีโอกาสนอนทั้งคู่ค่ะสงสัยเฉยๆนะและคู่2ชอบที่ยอดชนะศึกนะก็มองว่าจะกินกันที่เวทนะ114 ปอนด์นะคะมองว่ามุมแดง110 113 118 127ที่เขาขึ้นมาชกเลย110 ปอนด์ขึ้นมาเขายังไม่เคยชนะใครนะแต่ยอดชนะศึกลุ่มๆดอนๆเคยชนะมาแล้วปีที่แล้วสู้แคมารูนได้ดีก็ไม่ต้องกลัวใครแล้วค่ะและคู่3ให้เพชรมงคลเป็นมวยเทวดานะถ้ามาแบบอาวุธไม่หนักเหมือนเจ้าสิงห์ดำหรือเด่นนะโอกาสได้นับได้น็อกนี่
น้อยมากนะเป็นมวยแพ้ยากนะเพชรมงคล หนูมองว่าร่างกายเขาไม่ดีเหมือนเดิมเขาคงไม่มาแบบบู๊บุ่นนะเขาน่าจะเอาเชิงมวยที่เขาสู้กับเจ้าเกาะเต่าให้เราดูวันนั้นมาแบบนิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่น่าจะเอาชนะได้ค่ะเลทเปิดไปที่เพชรมงคลราคาเสมอนั้นแปลว่ามวยไม่ได้แพ้กันเยอะนะคะโอกาสแพ้ชนะได้นะคะและคู่4ชอบไปที่ยอดเหล็กแหลมมองว่ามวยคู่นี้นะบู๊กับบู๊เจอกันหนูมองว่าไม่น็อกกันหรอกกินกันไปๆมองว่าเข่าโยนยาวของเจ้ายอดเหล็กแหลมแทงแหลมแทงเจ็บแทงปวดนี่แหละจะกินกันมวยคู่นี้ยอดเหล็กแหลมจะเอาเข่ามากินเจ้าเพชร3ค่ะฟันธงเฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่ขอบคุณพักยก24จบครบเครื่องเรื่องกีฬามวยไทยและขอบคุณทุกการติดตามนะคะรักหนูเอ็นดูหนูฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เปิดการมองเห็นในช่องด้วยนะคะก็มวยมีแพ้ชนะกันได้หนูก็ทำมาเต็มที่หาข้อมูลมาให้ฟังเต็มที่นะคะก็อย่าว่าหนูนะแพ้ชนะนะแต่หนูก็มั่นใจนะคะ ว่าหนูหามาดีแล้วก็ มั่นใจค่ะ